โซ
นะเปิด
โมจิค่ะโมจิโมจิกล่องใหญ่เปิดเบิ่งกันนะมีจักชิ้น
รอเวลานี่ละล่ะ เปิดยังไงวะ
ดึงออกมาตัวลูก มันมีใส่หยังแน่นี่
บ่รู้ โอ้ย นี
โอ่้คือก่อนหน่อยต้องมองแตงแมง
นี่สิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้า นี่หาใส่
เออมีห้าใส่ โมจิ โอ้ไปเอากรรไกรมาตัดออกลูกพลาสติกแหม
นี่ตากันมัน
อันนี้เดี๋ยวเปาจะลองให้เอาลองสีเขียวสิลูก
Jesses Gott Hamburg.
อืม
Also
ใส่อีหยัง
von wegen, die wollen aufsteigen mit ihrem Team.
ใส่หยัง ลูก ใส่ชาเขียว
อืมชาเขียว
แซ่บปะ
ครับ
อันนี้ให้เปาลองก่อนนะคะสีเขียวสีเขียวชาเขียวพี่น้อง แล้วก็มีอะไรสีขาว ลองซิมเบิ่งสีขาว ยำได้ลูกแล้วมันสิแค้น ใส่อะไรลูก ใส่หยังใส่หยังลูก
ลองลองสิเบิ่ง
เฮ้ยทำไมมัน <laughs> มันก็เป็นสีเป็นตะคือทางเขาแท้ <laughs> มันเป็นรสชาติจั่งใด อยากกินหลายโมจิ
บ่รู้
เบาๆลูกช้าๆหน่อยแล้วมันจะแค้น
เอาเป็นว่าหลับ ไม่
เอาสีแดง อันนี้ให้เปาซิมเด้อจ้ะกัดครึ่งหนึ่งก่อนลูกนะมาดูซิไส้อะไรอ่าอันนี้เป็นไส้ถั่วดำ
ถั่วแดง เนาะถั่วดำหรือถั่วแดง
เออถั่วดำถั่วแดงแหละลูก <laughs> สีขาวมันคือทางเขาแต่ใส่กาแฟหรือเปล่า
อืมมันมันก็
<laughs> อันนี้สงสัยจะไส้งาเหรอเนี่ยอันเนี้ยเป็นไส้งา หรือเขาโรยงาซื่อๆ ใส่หยัง
อืม
ไส้อะไรลูก
ใส่ง่า
อื้อๆนะ
แล้วก็
ข้างในเป็นงา
อืม
ข้างนอกอันนี้ข้างนอกมันโอบด้วยงาแต่ข้างในมันเป็นถั่วดำ แม่นบ่
มันมันถั่วดำเป็นงาเลย ชิมเบิ่ง
งาหยังมันสิเป็นจั่งซั้น
อืมชิมเบิ่ง
บ่แล้วกัดแล้วแม่บ่ซิมแล้ว แต่อร่อยไหม อันเนี้ยอันเนี้ยไส้ถั่วลิสง นี่สีทอง สีทองเนี่ย สีอันนี้พี่น้อง อันนี้มันเป็นไส้บักถั่วลิสง จัดโมจิ อันใหญ่จัดเต็มให้เป่า แม่นบ่ลูก
อืม
เออใส่บักถั่วลิสง อะอันถั่วลิสงบ้านเฮาเออ Erdnuss เนี่ย ภาษาอีสานบ้านเฮาอิหยังก็ลูก
ถั่ว กะถั่วไง
มัน
ถั่วก็คือถั่วแม่
มันเขาเอิ้นว่าบักถั่วดิน
อืม
<laughs> ถั่วลิสงภาษาไทยกลาง ภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นบักถั่วดิน
Erdnuss
<laughs> เออ Erdnuss อันบักงาเออบ่แม่นบักงา
อืม
เออบักงาก็เป็นภาษาอีสาน <laughs>
ก็บอกแล้วบักง่าไง
อันนี้
อันนี้ถั่วแดงอ่ะ
ถั่วแดงเออล่ะลูกถูกต้องลิสงบ้านเราเรียกว่าอะไรลูก ถั่วลิสง
อืมถั่วถั่วถั่วลิสง
บัก <laughs> บ่แม่นถั่วดิน
อืม
อันนี้ถั่วดิน